Unwrap it.
เชิญครับ
เช็ค1 2 3 4ทดสอบ
อารามที่ตะวันออกนะครับ ถ้าภูผาราม วัดฝนตกนะครับอันนี้เป็นภาษาที่ เราจะต้องเข้าใจนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับด้านหน้าคือที่วัดแสนขวางนะครับ ดู
ค่ะฝั่งตรงข้ามค่ะ
ผมว่ามาดูใกล้ๆตรงนี้ก็ได้เนื่องจากลองเคลื่อนย้ายได้นะครับ
ค่ะ ไป